เอาล่ะเพื่อนๆ ในครั้งนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาล่าท้าผีในบ้านที่มีเจ้าของ แต่ว่าเจ้าของเนี่ยหนีย้ายออกไปต่างประเทศ ฉันคิดว่านะ น่าจะเกิดจากตำนานที่เขาเนี่ยได้เล่าลือกันว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเลี้ยงตุ๊กตาผีด้วยล่ะ เอ้า แล้วทำไมพวกนายทุกคนถึงไม่เข้ามาในบ้านล่ะ
เฮ้ย
กลัว
กลัวสิ
โอ้ก็มันน่ากลัวอะ
มันน่ากลัวจะตาย
กลัวอะไรกันไม่มีอะไรในบ้านหลังนี้หรอกนะมันก็แค่ตำนานปรัมปราโหยทำเป็นขี้กลัวไปได้นี่ฉันบอกเลยนะว่าไหนๆเนี่ยเจ้าของเขาก็ไม่อยู่ในบ้านหลังนี้แล้วและดูดิการตกแต่งบ้านที่อย่างหรูอะ
เอ
เรามาขโมยของ
เออ
อ
ที่นี่เลยดีกว่า
まあ見てろよ。行くぜ。
เฮ้ย ไม่ต้องขโมยของแล้ว
มาช่วยกันหาเร็ว อุ๊ย ของที่บ้านนี้มีแต่ของแพงทั้งนั้นเลย พวกนายดูแจกันสิ แจกันน่าจะขายได้แบบราคาเป็นล้านน่ะ
เฮ้ย
ดูเก่าอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
ใช่ราคาเป็นล้านเลยแล้วดูตรง
เฮ้ยพี่ไม้
อุ๊ย ๆ ๆๆอุ๊ย
นั้นดิเฮ้ยเฮ้ยพี่ไม้
เออ
ไม
พี่ไม้
เออเออเอย
พี่ไม้ทำอะไร
โอ้โห นอกจากจะมาขโมยของแล้วยังจะมาฆ่าตัวเองด้วยโอ้ยนี่นาย
อุ๊ยไฟนี่ก็ราคาแพงอยู่นะ
โอ้โฮ
กินก่อนนะ
ฉันฉันไม่เอานะถ่านตรงเนี้ยไฟมันร้อนแรงเหลือเกินเอ๊ะว่าแต่ทำไมเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่แล้วแต่เขายังติดไฟไว้อยู่อะน่าแปลกจังเลยเนาะ
เออทำไมมัน
พี่ มาดูห้องนี้ดิ ฉันว่ามันดูแปลก
ทำไมหรอ
ๆ นะ เนี่ย ประตูตรงเนี้ยมันเปิดไม่ออกอะ
เออมันมีเหมือนลักษณะคล้ายๆกับปุ่มด้วยนะฉันว่ามันต้องเป็นตู้เซฟแน่ๆเลยถ้าเราหาปุ่มของเจ้าของบ้านเจอแล้วก็พวกเราจะได้เอาของข้างในนี้ออกมาเอาล่ะทุกคนแยกย้ายกันไปหาปุ่มเลยนะ
มัน เราเราเอาหนม เอาขนมปังแงะได้ไหมขนมปังแงะ
เค
โอ้โฮฉันเจอแต่เตาไฟอะดิไม่เห็นมีอะไรเลยตรงเนี้ยเฮ้ยข้างบนตรงนั้นหลอดไฟมันหายไปอันนึงอะเหมือนกับเขามีรหัสลับอะไรบางอย่างแน่นอนเฮ้
เออ
เฮ้ย
ย
เฮ้ยเจ๊แป้งหลอดไฟแตกเฉยๆหรือเปล่าอะ
บ้าเหรอหลอดไฟอะไรมันจะแตกเป็นโพรงอย่างนั้นน่ะดูเหมือนว่ากล่องมันจะมีกล่องแปลกๆนะเฮ้ยนี่
อะไร
เฮ้ยอะไร
ไงเจอแล้วโอ๊ยตุ่มตุ่ม
ตุ่มอะไร
นี
ตุ่ม ตุ่ม
อะ
่
เอาไว้ใส่น้ำ
ตุ่มอะไร
น่าจะเป็นลมพิษนะเนี่ยเป็นตุ่มเลย
เหรอ?
โอ้โฮน่าเอาเข็มเจาะ
ทายาไหม
<laughs> โอเคงั้นฉันจะลองแปะดูนะ
โอเค
ป๊าบฮึบ
อุ๊ย
เฮ้ย
อุ๊ยมันเปิดแล้วปิดเลย
ชึบเฮ้ย
ได้ไรๆ
ฉันเจอกับคันโยกเหมือนตอนที่เราไปที่โรงพยาบาลติดฉันออกไปไม่ได้กับตอนที่เราไปที่เปรตวัดสุทัศน์เลย
เฮ้ย
โอ้ยอร่อยขอบคุณมาก คืนนี้ฉันจะให้หวยพวกแก
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าอย่างงั้นเนี่ยเราออกทางเดิมไม่ได้เหรอ?
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันขอลองกลับไปทางเดิมก่อนไม่รู้ว่าประตูมันจะเฮ้ย
เออ ได้ไหมๆอ้าว
ทุกคน
กำแพง
มันออกไปไม่ได้
กำแพงโดนปิดแล้วอะ
ดำมืด
ตายแล้วนี่มันเป็นอาถรรพ์ของตุ๊กตาปีศาจอย่างแน่นอนเลยฉันว่าเราต้องระมัดระวังตัวให้ดีๆนะไหนๆเราก็ได้คันโยกมาแล้วเราไปลองดูดีกว่าว่ามันมีทางใต้ดินตรงไหนที่เราพอจะไปได้บ้าง
โอเค
โอเค
เฮ้ยฝั่งนี้ก็มีตู้เซฟลึกลับด้วยล่ะเอาล่ะนะ
อ๋อ
เราเจอกับประตูทางออกแล้วค่ะทุกคน แต่ดูเหมือนว่าประตูนี้เนี่ยจะถูกล็อกแน่นหนาเป็นอย่างดี ที่สำคัญเนี่ยมีเลเซอร์ด้วย ถ้านายเข้าไปนายจะโดนตัดเป็นชิ้นๆเลยนะ
อะพี่แจงไม
จุ๊บแจงไว้
่
โอ
อ้าว
้
อ้าวไม่ใช่เลเซอร์เหรอนั่นน่ะ
มันแค่คันๆอะนาย เลเซอร์มันอ่อนแล้ว เพราะบ้านมันเก่าไง แค่คัน ๆ นายลองมาสะกิดดูดิ
อ๋อ คันๆหนอ
อ๋
คันๆโอ๊ย
ไหนไหนไหนลอง
อ
โอ๊ยโอ๊ย
ลองลอง
คันจี๊ด คันจี๊ด
อู้ว้าวว้าวอู้
งั้นฉันวางประตูตรงนี้ไว้ก่อนเลยละกัน ปั๊บ ฮึบ นี่เป็นไง ประตูเปิดไหมพี่ไม้
ไหน
ยังไม่เปิดนะเจ
มันไม่เปิดอ่ะมันแข็งมากเลย
ไม่เห็นเปิดเลย
โอ้ย มันแข็งขนาดนี้ มันก็เพราะว่าเราต้องหาคันโยกอีกห้าอันนะสิ
โอ้ต้องหา
นี่มันเป็นระบบไหนของเจ้าของบ้านเนี่ย ต้องเปิดรหัสตั้งหกอันแน่ เอางี้ละกัน ถ้าเกิดว่าเราได้คันโยกมาแล้วเนี่ย ปางก็ไม่ต้องออกละกัน อยู่กับผีที่นี่แหละ
ไม่เอาไม่เอา ไม่อยากอยู่กับผีขอไปด้วยนะ นะนะ
เฮ้ยอย่า
นะนะ
เฮ้ย
อย่าอย่าถ้า
นะนะ
มัน
อยากไปด้วยเอามาเลย ห้าสิบทู
มันอาจจะไม่มีผีก็ได้นะปาง
เอาขนมปังไปก่อนละกัน
อุ้ยไม่เอา ไปเถอะทุกคน เร็ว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 เราต้องรีบหาของก่อน
ไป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 
นี่เป็นห้องอะไรกันเนี่ย
แล้วนี่ตู้อะไร
น่าจะเป็นตู้ เฮ้ย เจอเจอเจอ
อะไร
อะไรเจออะไรอะ
นี่ตุ่ม
ปุ่มเหรอ
ตุ่มอีกแล้วเหรอ
อืม ตุ่มเล็บ
เฮ้ย
นู่นนู่นนู่น
นี้ คันเหลือเกิน ไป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  เปิดตู้เซฟกันฉันจะให้หน้าที่การเปิดนี้เป็นของจุ๊บแจง
ได้อะไรๆ
เชิญ
ไปจุ๊บแจง
โอเค และในตอนนี้เดี๋ยวจะทำพิธีการเปิดประตู
อึ
อ้าว อะไรอะ
<laughs> แกเปิดนานอะ
พิธีเยอะพิธีเยอะ
เจอไหมเจอไหม
เฮ้ย
อะไรอะ
ฉันได้คันโยก น
ไหนี่โยกแบบไหน
ติว ติ ติว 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 ติ
<laughs> เล่นทุกคลิปเลยอ่ะ
ว
<laughs> เฮ้ย
<chuckles>
เอาไปวางเลย เอาไปวางเลย
โอเคๆๆ
เพลงซ้ำนะเนี่ย
คันโยกที่สองมาแล้วครับ
เฮ้ย
โอ้โหเปิด
ป๊าม อุ้ย
เรียบร้อย
ได้ยังอะ
นี่ขนาดว่าเราหาคันโยกด้านล่างตรงนี้เนี่ย เรายังไม่เจอเลยเนาะ ไอ้ตุ๊กตาผีที่เขาว่ากันน่ะ
เออไม่มีหรอก
เออ
เอ
ฉันว่า
คิดมาก
อตำนงตำนานอะไรแปลกๆ บ้าหรือเปล่า
เอาจริง ๆนะ ตุ๊กตาที่ไหนมันจะเดินได้ ตุ๊กตาไขลานงั้นเหรอ?
ฉันว่านะ อาจจะเป็นตุ๊กตาบาร์บี้มั้ง ขึ้นมาด้านบนเร็ว
โอ้โห
หืม ด้านบนกลิ่นอย่างหอมอะ เหมือนเป็นกลิ่นอบสมุน เฮ้ย
อุ้ย
อะไรอะ
อะไรอะ
ตกใจ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ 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 นี่มันตุ๊กตาบาร์บี้นี่
ไม่น่าใช่
เฮ้ย
เอาเหรอ
ใหญ่มากอะ
นี่ นี่มัน
สภาพสภาพดูไม่น่าใช่
หน้าตาไม่เหมือนบาร์บี้เลยนะ
ดูเป็นตุ๊กตาที่แบบว่าโบราณแต่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ปากแดงเชียว
หวัดดีจ้าแอนนาเบลหวัดดีจ้า หวัดดีจ้าแอนนาเบล
เจ๊อย่าไปเล่นกับเขา
ชี้ใส่ดีกว่า
ชี้เลยเหรอ
เจ๊ดูข้างบนดิ
หยิ่งด้วยนะคุยด้วยก็ผิดด้วยอย่างเงี้ย
เออนั่นน่ะดิ
ข้างบนน่ะมีไม้กางเขนด้วยนะ หนูคิดว่ามันไม่ใช่เล่นๆแล้วอะ
เออ ไม้กางเขนก็ไม่ได้กางธรรมดา นี่เป็นไม้กางเขนแบบคว่ำด้วย เหมือนเป็นแบบว่าศาลมืดเลยนะ เขาว่ากันว่าการทำให้ซาตานตื่นขึ้นมาเนี่ย จะต้องใช้ไม้กางเขนอะแบบคว่ำหัว
อุ๊ย
เฮ้ย
แต่ว่ามันน่ากลัวแล้วนะ เรา ออกจากที่นี่เถอะ
เฮ้ยฉันก็อยากออกอะแต่เราจะออกยังไงเราต้องตามหาพวกไอ้นั่นก่อนคันโยกอะ
เออ เราต้องหาให้ครบก่อน เราออกไม่ได้
งั้นเอางี้เราค่อยๆหาคันโยกจากตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ก็มีประตูน่าจะเป็นประตูของห้องนอนของเจ้าของบ้านนะว้าว
มืดมากเลยนะ เห็นมีด้วยเหรอ?
โอ้พระเจ้านี่ฉันเจอตุ่มอีกแล้วตุ่ม
อู้ตุ่ม
ว้า
ข้าง ๆ
ว
เฮ้ยเราจะเอาไปเปิดอันไหนดีข้างล่างหรือข้างบนก่อนดีอะจุ๊บแจง
เลยเนี่ยตุ่มข้างๆเลย
อืม
เออ ฉันไม่รู้อะ นายจ้ำจี้เลย
เฮ้ยงั้นจะเอาอันนี้ก่อนเลยละกันตีนะเป
ข้างบน อ่ะหนูเปิดให้
เฮ้ยเฮ้ย
ิด
อ่ะหนูเปิดให้เร็ว
มันเปิด
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
แจ้งเข้าไป
มันมีทางเข้า มีทางเข้า
แล้วเฮ้ย
อะไรอะ
ฮะ
ทุกทุกคนดูข้างหลังดิ
อุ๊ย
เฮ้ย ชิบหาย
เฮ้ย
เฮ้ยหายไปแล้ว
ไม่
นี่นี่มันอะไรเนี่ย
อ่ะ
มันหายไปได้ไงอะ
ตุ๊กตาหายไปแล้ว
โอ้
ฉันฉันได้ยินเสียงหัวเราะด้วยอ่ะ
หนูก็ได้ยิน
มาเล่นกันเถอะ
เดิมมันคุ้น ๆนะ
ฉันฉันฉันว่าหัวสีเหลืองๆชุดราตรีสีขาวนี่นี่นี่มันคือเจ้าของบ้านจริงๆเหรอ
โอ้
พวกหนูหนูเข้ามาในบ้านฉันทำไมเหรอจ๊ะว้ายนี่มันแอนนาเบลตัวที่อยู่ในตู้กระจกเลยทุกคนมาดูดิ
ไหนอะ
โอ้โห
<unintelligible> เหรอ
ตาของมันแดงกล่ำหน้าของมันกำลังยิ้มแล้วมองออกไปด้านนอกเฮ้ยฉันว่านะเด็กๆที่หายตัวไปในหมู่บ้านเราเนี่ยอาจจะเป็นฝีมือของมันก็ได้แล้วพี่ไม้ฉี่ใส่หัวแอนนาเบลทำไม
โอ้โห
คุณไปลบหลู่อะ ดูดิ
ผม
พี่อย่า
พี่อย่าไปท
ลบหลู่
ลบหลู่เขาแบบนี้เดี๋ยวเขาก็ฆ่าแกเอาหรอกเอา
ำ
ให้ดอกไม้
ล่ะ ไหนๆแอนนาเบลก็อยู่ในห้องนี้แล้วแล้วมันก็น่าจะไม่ค่อยสนใจเรามันยังขยับไม่ได้ด้วยซ้ำเรารีบหากุญแจดีกว่า
ไปๆ
โอเค ช่วย
หา
โอเคหนู
กันหาช่วย
กล่องนี้ก่อน
จะหาจากข้างล่างหนูจะหาจากข้างล่าง
ถ้ามันนิ่งๆอะเราอาจจะหนีได้
กล่องนี้ไม่มีอ่ะกล่องนี้ก็ไม่มีในเตียงมีหรือเปล่าในเตียงก็ไม่มีเฮ้ยอะไร
เฮ้ยเจ๊แป้งหนูเจอแล้ว
โอ้โหปางพูดเหมือนแอนนาเบลขยับ
ตกใจหมดเลย
โอ้โฮ
ได้
นี่นี่นี่ตู้นี้มีคันโยก
นึกว่าเจออะไร
จริงเหรอเฮ้ยจริงด้วย
จริง โยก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 
โยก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 โอ้ยตุ้ยไปเหอะไปเหอะแอนนาเบลยังคงสิงสถิตอยู่ในห้องนี้เอาล่ะทุกคนหันหน้าเราก้มหน้าลงแล้วพูดว่าอามิตาพุทธ
อามี
ไม่มี
อามิ
อามิตพุทธ
ตาป
ตาพูุทธเราจะไม่ลบหลู่แอนนาเบลและเราจะรีบไปจากที่นี่โดยที่ไม่ขโมย
ด
ไปๆ
ของด้วยขอบอก
ๆ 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 ๆ
ไปไปไป
เฮ้ย แค่กันอะไร
อะไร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 
เฮ้ย อะไรอะไรอะ
พี่ คือ
อะไร
เมื่อกี้ตอนที่เราลงบันไดมา แจงเห็นเหมือนตุ๊กตาแอนนาเบลมันเดินอยู่ข้างบนน่ะ
บ้าเหรอไม่มีหรอกเมื่อกี้มันยังอยู่ในห้องของเจ้าของบ้าน
มันจะมีจริง โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
ไปเลยไปก่อนทุกคนซ่อนซ่อนตัวซ่อน
ไม่นะ
เอาไงๆ
ตัวที่ไหนสักเออเออ
ไม่ไม่ไม่
เออฉันตาย
ทุกคนมันอยู่หน้าตู้หนู
นี่ฉันหลบในประตูบาน
เฮ้ยเออมานี่เลยมานี่เลยโอ้โหพระเจ้า
อย่าทับพี่ฉัน
รีบมาทางนี้
ช่วย เฮ้ยฉันแอบอยู่ฉันแอบอยู่
มานี่เลย
แอบยัง?
ดูเหมือนว่ามันจะมองฉันไม่ค่อยชัดนะมันเดินกลับไปแล้วทุกคนแต่ไม่เป็นไรฉันเอาคันโยกมาปักไว้ก่อน
ทุกคนหนี
พี่ไปไหนกันหมดเนี่ย ช่วยด้วยช่วยด้วย
พวกเราอยู่ในตู้ พวกเราอยู่ในตู้
อยู่ในตู้เนี่ย ในตู้
แล้วแจงอะ
เออเออเออ
อ้า
เออ หายไปไหนกันหมดนะเด็กๆ
อยู่นี่ไง
อยู่ในตู้
เราต้องรอให้มันหนีไปที่ห้องครัวก่อนและจากนั้นเราค่อยขึ้นไปหาของด้านบนเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเออพวกแกเนี่ยนะอยากโดนฆ่าหรือยังไงว้ายเฮ้ยพี่ไม้จังหวะนี้แหละทุกคน
เนี่ย
ไปแล
รีบ้ไป
วเอือ
เราเอาไอ้ ไปปังล่อมันไปล่อมันไป
ไปเลยทุกคนไปเลยไปเลย
ไปไปทุกคนออกมาเร็ว
ทุกคนจังหวะนี้แหละ
ไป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 
อะ
อยู่ดีๆไฟข้างนอกเขาเปิดเปิดปิดปิดแปลกๆ
แอนนาเบลอยู่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
พวกเธออยู่ชั้นสองกันหรือเปล่านะ
อยู่ชั้นสาม
เฮ้ย
ไม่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 มีใครอยู่ทั้งนั้นหรอก
ไม่อยู่ไม่อยู่
จุ๊บแจงตรงนั้นมีของปะ
มีมีฉันเจอสวิตช์
โอเคเอาสวิตช์ไปเปิดเลยตู้เซฟตรงนั้นตู้เซฟตรงนั้น
เปิดตรงไหนดีอะมันจะต้องเปิดห้องไหนอะ
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เร็วหน่อยเร็วฉันได้ยินเสียงฝีเท้าแอนนาเบล
อะ
วุบ โอเค
เปิดเลยเออ
ฉัน
เออนี่ไงเจอคันโยกอีกอันหนึ่งแล้ว
สุดยอด
ตอนนี้เราเหลืออีกแค่หนึ่งอันเท่านั้นเราก็จะสามารถออกจากที่นี่ได้ฮึบค่อยๆค่อยๆ ว้าย
หนูจะปกป้องเจเองไปอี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 
เฮ้ย
อีอีอี อะ
มานี่เถอะนะเด็กๆมาฉันจะกอดพวกเธอเอง
พี่แจงอยู่นี่ค่ะพี่แจงอยู่ตรงนี้ เอือ
ไอ้บ้า
โอ้ พวกเธอนี่ช่างเป็นฮีโร่จริงๆแอนนาเบลเข้าไปอยู่ในห้องนอนห้องเล็กแล้วฉันมาแล้วเออ
ไปแล้ว
ไปไปไปเอาคันโยกไปใส่ก่อน
ไปไปไป
ไปไปไป
เร็ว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 
เออ
เอาล่ะ
อืม
เปิด เปิดทุกคนโยกคันโยกลงหน่อย
โยก
อือ
อือ
อือ อันสุดท้าย
โอเคอีกอันเดียว
อันสุดท้ายเท่านั้นแยกย้ายกันออกไปหาเลยในห้องอันเดิมเนี่ยฉันว่ามันน่าจะยังพอมีของอยู่นะว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอนนาเบลแอนนาเบลติดตู้เออฉันไปไม่ได้ฉันไปไม่ได้
อะไร
ช่วยเขาไหมอ่ะ
พวกแก พวกแกปิดตู้ปิดตู้เดี๋ยวนี้นะ
อ่ะได้
อย่า
ดื้อไม่เอาพี่ไม้
อย่า
ไม่ พี่ไม้
เฮ้ยหนีหนีหนีพวกนายไม่แอบกันหรือไงเล่าโอ้โหแอนนาเบลจับหักคอทุกคนแล้วเนี่ยเราปางไม่ต้องมาเปิดประตูตรงนั้นปาง
มาเร็ว
ปางนายทำอย่างเงี้ยนี่เลยฉันเปิด
อะไร อ่ะโอ๊ย
ฉันเปิดประตูนายทั้งสามทางสี่ทางนี่นี่นี่เนี่ยเปิดจนกว่าแกจะโดน
โอ้โห
โอ้
ฆ่านี่นี่นี่แถวนี้น่าจะมีของอยู่นะปางปางลองหาดู
โอเคแป๊บนึงนะ
แถวพวกกระถางต้นไม้หรือว่าตามตู้ตามโต๊ะ
เจ๊แป้งเจอแล้ว
ฮะ จริงเหรอ
กระถางนี้เลยใต้นี้ใต้นี้เจ๊เก็บเลยเอาเร็วหนูจะล่อให้
โอเครอมันไว้นะฉันจะไปเปิดตู้เซฟสุดท้าย
ไปเลย
จอเราเป็นไงบ้างเวียนว่ายตายเกิดเหรอ
เร็วๆอ๋อ เกิดแล้ว
เดี๋ยวหนูล่อมันเองหนูล่อมันเอง
เอานะตู้สุดท้ายหวังว่าจะเป็นประตูทางออก
เฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยเร็วหน่อย
อ้าย
ย
เฮ้ย ไม่
เร็ว ๆ รีบหาของ รีบหาของ
เออตู้สุดท้าย
เจอไหมเจอคันโยกไหม?
เฮ้ยฉันเจอไม้กางเขน
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคนนี่เลยไม้กางเขนเขาว่ากันว่าวิญญาณของซาตานจะถูกปราบด้วยไม้กางเขนที่บริสุทธิ์ฉันเชื่อว่าไม้นี้จะสามารถฆ่าแอนนาเบลได้อย่างแน่นอน
เอาเอามาทำอะไรอะ?
จริง
งั้น
เอาล่ะเราจะใช้ไม้นี้ในการฟาดฟันมันเอาล่ะถึงเวลาการปราบผีแล้วทุกคน
ด้วย อืม
เราจะสู้
มา
จัดการมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
โอ๊ยมันมาแล้ว
เฮ้ยจะปราบฉันเหรอวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปตรงลานกว้างมาตรงนี้
เฮ้ยโอ้โฮ
เอ้ยเอ้ย
มาตรงนี้ นี่แหละจังหวะนี้
เอ้ยอ้า
เราจะเปิดประตูตู้เพื่อให้แอนนาเบล
ย
อา
ติดชะงัก
เอ้ย
เฮ้ยนี่แน่เออนะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
มันไม่สามารถโจมตีมันได้ โอ้ ใช้ไม้กางเขนเท่านั้น
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ทิ่มมันทิ่ม
นี่นะทิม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 
หนูก็ช่วยอยู่
จัดการ
ทิมทิม
เอ้ยอ่ะอุ้ยตายหนู
อ้
นี่ไงนี่ไง
บังให้หนูบังให้
า
นี่ไงฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
มันจะตายแล้ว
นี่แหละเออ
อือเออ
อ้าวฮู้
เย
นี่เรา
้
เฮ้ย เราถ้าเราปราบผีแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้เราก็ของเรา
และแล้ว พวกเราก็สามารถที่จะปราบแอนนาเบลได้จนสำเร็จวู้ฮู้
<sighs>
วู้
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะถึงแม้ว่าเราจะปราบแอนนาเบลสำเร็จแต่ไอ้เจ้านั่นน่ะมันเอาประตูของเราไปนี่นาคันโยกประตูอันสุดท้ายยังหาไม่เจอเลย
เอ๊ะ
เจ้านั่นไหนเจ้าปางนี่แหละเป็นคนเอามา
เจ้า ป่า
เอาเหรอปางเอามาแล้วเหรอไหนดูหน่อย
อืม นี่ไงในมือเจ้าปางนี่ไงเห็นไหม
เอาถ้าปางเอามาแล้วเราจะอยู่รออะไรล่ะเดี๋ยวเอาไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์
งั้นไปสิ
โอเคโอเคไปไปไปเราออกจากบ้านหลังนี้กันเถอะ
ฟาด
เฮ้ย มันได้ได้ตังค์
เอาละนะ
ได้ตังค์ ไป
เออและอันสุดท้าย
พร้อมหรือยัง?
นี่นะปึ้ง
อึ้ง
ประตูถูกเปิดออก
ว้าว ดาว
เย
ไปกัน
้
เย้
โอ้โหออกมาได้แล้ว
และแล้วนะคะพวกเราก็สามารถหนีออกมาจากบ้านแอนนาเบลได้จนสำเร็จเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe พี่แป้งและเพื่อนๆด้วยนะคะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พี่แป้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊าย
ย
บ๊ายบาย
บาย